มันฉลาดด้วยเนี่ยนกไอ้เอี้ยงพวกนี้มันฉลาดด้วยนะ จะวนๆแล้วคอยมาคอยดูกระรอกอ่ะ กระรอกวิ่งออกมากินกล้วยหลังมาละมันจะมากันแล้ว เรียกพวกพวกมาเลย อยู่บนยอดไม้นี่อีกหลายตัว ปกติก็ให้มันกินได้แหละครับ <laughs> มันก็ไม่ไม่ได้อะไรห่วงอะไรมาหรอกสงสารมัน อืม โอเค นะร้องเนี่ยร้องนะ <laughs> แต่แต่ว่าถ้ากระรอกเริ่มมาเนี่ยมันจะมาละ กระรอกมันอยู่ต้นโน้นโน้นโน้นนี่นะเราคอยดักเลยนะถ้ากระรอกเริ่มลงมามันมันจะคอยดักมา อยู่อยู่ต้นโน้น โอเคครับ